สวัสดีครับ ผมหมอแกน โพเพทัสนะครับ ผมอายุ ห้าสิบหก ปี วันนี้นะครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมมีเคล็ดลับ ผิวขาวใสหน้าเด็ก ฟังไม่ผิดครับ ผิวขาวใสหน้าเด็ก จะบอกไว้เลยว่าคุณผู้ชมแค่ทำภายในแค่หนึ่งอาทิตย์ หรือภายในหนึ่งเดือน จะเห็นผลทันตาครับ วิธีการก็คือคุณผู้ชมจะต้องหาวันหยุดที่อยู่กับบ้าน ทำ fasting น้ำดื่มคือน้ำแร่ ดื่มให้ได้ หกถึงแปด ขวด ในหนึ่งวัน โดยเริ่มต้นจากตื่นนอนหลังแปรงฟันขวดที่หนึ่ง ขวดละ ห้าร้อยซีซี คุณผู้ชมดื่มไปเลยนะ ทุกๆสองชั่วโมงตั้งเวลานาฬิกาปลุกไว้นะครับ ภายในสองชั่วโมงดื่มดื่มหนึ่งขวด ขวดละ ห้าร้อยซีซี ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เมื่อครบหกขวดแล้ว เป็นอย่างต่ำนะ คุณผู้ชมยังหิวน้ำอยู่ก็สามารถดื่มได้อีกสองขวดโดยไม่ต้องจับเวลา แต่วิธีที่จะทำให้ผิวขาวใสหน้าเด็ก ดูอ่อนกว่าวัยนะครับ แบบรวดเร็วเลยภายในหนึ่งอาทิตย์ เพราะเราทำแค่อาทิตย์ละครั้ง สูงสุดสองครั้ง ฉะนั้นวันที่คุณผู้ชมทำคืออยู่ที่บ้าน แล้ววันนั้นต้องไม่มีอาหารเลย ถ้าทำได้คุณผู้ชมจะได้ผิวขาวใสหน้าเด็กแบบผม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณผู้ชมทำไม่ได้ก็ทานอาหารปกติได้ครับ มื้อปกติที่คุณผู้ชมกินเลย แต่ดื่มน้ำทุกๆสองชั่วโมง เริ่มต้นตั้งแต่ตื่นนอนแปรงฟัน หลังแปรงฟันนะครับ ห้าร้อยซีซีน้ำแร่ อย่างนี้จะได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันหนึ่งถ้าคิดว่าอยากจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบผม อายุ ห้าสิบหก ปีวันนี้ ลองดูนะครับ เอาข่าวดีมาบอกครับ โชคดีครับ